ทุกคนจะได้ยินในสิ่งที่คุณพูด แต่เพื่อนที่ดีที่สุด จะได้ยินในสิ่งที่แม้คุณไม่ได้พูดก็ตาม สวัสดีครับ ครูชื่อครูธินวัฒน์พุ่มบัวนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าครูพี่อ๊อดนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนในวิชาฟิสิกส์อีกแล้วนะครับ ในบทเรื่องเสียงนะครับ การได้ยินของเสียง ความเข้มเสียงระดับเสียง ความถี่ที่เราได้ยินนะครับ หรือระดับสูงต่ำของเสียง คุณภาพของเสียงแม้กระทั่งมลพิษทางเสียง รวมถึงการป้องกันของเสียงโหวันนี้เรียนเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของความเข้มเสียงครับ นักเรียนครับ เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงและการเกิดเสียงตอนนั้นครับ มันเกิดการถ่ายทอดออกไปสู่สิ่งรอบๆใช่ไหม เมื่อมันมาหาหูของเราครับ เราก็จะได้ยิน ซึ่งการได้ยินเสียงแบบนี้ครับ มันจะมีทั้งเสียงดังและก็เสียงเบา ในส่วนของกราฟตรงนี้ครับ มันเป็นกราฟการเปรียบเทียบเสียงนะครับ ที่มีค่าแอมพลิจูดเยอะ นักเรียนจะพบว่ากอไก่เนาะ มีแอมพลิจูดเยอะ ความดันที่เปลี่ยนไปก็ค่อนข้างเยอะครับ การกระจายตัวของอนุภาคอากาศ ก็จะมีการบีบตัวกันนะครับ ชิดกันเยอะๆ แต่ขณะเดียวกันครับ ถ้าความดันมีการเปลี่ยนแปลงน้อย หรือพูดง่ายคือแอมพลิจูดมีค่าน้อยเนี่ย การกระจายตัวของอนุภาคอากาศไปครับ ก็จะมีชิดตัวเหมือนกันแต่ชิดตัวน้อยกว่าก็เลยเกิดการดังและการเบาของเสียงเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ จากตรงนี้เองครับ ความเข้มของเสียงนะครับ สามารถหาได้จากสมการนะครับ I เท่ากับ P ส่วน A นะครับ โดยที่ A ก็คือพื้นที่เนี่ย ก็คือ สี่ พาย r กำลังสองนั่นเองนะครับ ทำไมต้องเป็น I ล่ะ I จริงๆแล้วย่อมาจากคำว่า intensity นะครับ นั่นก็คือความเข้มของเสียง แอบบอกครับในส่วนของความเข้มเสียงนั้นที่หูเราสามารถทนได้ยินได้นะ ก็คือแค่หนึ่งวัตต์ต่อตารางเมตร หรือพูดง่ายๆคือ ไอ P ตัวนี้ครับกำลังเนี่ยมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ แต่ A นี่คือมีหน่วยเป็นอะไรครับ ตารางเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วความเข้มของเสียงสามารถมีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตร ถ้าความเข้มเสียงมีค่าต่ำสุด เราก็จะมีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบสิบสองนะครับ หรือเราใช้ตัวย่อก็คือตัว ไอ ศูนย์ นั่นเองจากตรงนี้ครับเราสามารถหาความเข้มสัมพัทธ์ได้จากความเข้มเสียงณเวลาใดๆนะครับ หารด้วยค่าความเข้มเสียงต่ำสุดนั่นคือ ไอ ศูนย์ จากสมการนี้ครับ I ส่วน ไอ ศูนย์ เท่ากับความเข้มสัมพัทธ์นั่นเองนะ นักเรียนครับ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับ เกี่ยวเรื่องของสมการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์นะครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า แหล่งกำเนิดเสียงครับที่มีกำลังเสียง แปดสิบแปด วัตต์นะครับ ความเข้มเสียงที่ตำแหน่งซึ่งอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียง สอง เมตร มีค่าเท่าไหร่นะครับ จากตรงนี้เองครับ โจทย์กำหนดให้มาครับ แหล่งกำเนิดเสียงครับ นั่นคือ P ความเข้มของเสียงครับ นั่นคือโจทย์ถามหาครับ intensity มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยมีระยะจากแหล่งกำเนิดเสียงนั่นคือตัว R ครับ เท่ากับ สอง เมตร จากตรงนี้ครับ สมการสามารถหาได้จาก I เท่ากับ P ส่วน A ซึ่ง P ก็คือกำลังของเสียงครับ ส่วนด้วย A A ก็คือ สี่ เท่าของพื้นที่วงกลมก็คือ สี่ พาย r กำลังสองนั่นเองครับ ครูขออนุญาตแทนค่าเลยนะครับ ค่า P มีค่าเท่ากับ แปดสิบแปด วัตต์นะครับ ส่วนด้วยพื้นที่ครับ สี่ ค่าพายก็คือ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด กระแทก เจ็ด ขึ้นข้างบนไปคูณครับ r กำลังสองก็คือรัศมีนั่นเองนะครับ เท่าไหร่ครับ สองกำลังสองก็คือได้เลข สี่ นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะทำการตัดเพื่อหาความเข้มของเสียงนะครับ ยี่สิบสอง ไปตัด แปดสิบแปด ได้เลข สี่ นะครับ ยี่สิบสอง หนึ่ง ยี่สิบสอง สี่ ตัด สี่ เพราะนั้นตอนนี้ครับสิ่งที่เราได้มาก็คือ เจ็ด ส่วน สี่ นั่นคือเป็นเศษเกินครับ เราสามารถทำเป็นอะไรครับ จำนวนคละก็ได้ แต่ในนี้ครับเราจะทำเป็นทศนิยม อ่ะมาดูซิทำยังไงครับ เอาตั้งครับ หารด้วยเจ็ดครับ สี่ หารด้วยเจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ลบกันเหลือสาม เติมจุดใส่ศูนย์ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ลบกันเหลือสอง ชักศูนย์ลงมาโดยอัตโนมัตินะครับ สี่ ห้า ยี่สิบ อ่ะพอดีหมดนะครับ เพราะนั้นแล้วเราก็จะได้ เจ็ด ส่วน สี่ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ความเข้มของเสียงครับ มีหน่วยเป็นวัตต์ ต่อตารางเมตร เรียบร้อยแล้ว นี่คือคำตอบนะครับ ในส่วนของตรงนี้เรามาดูต่อครับ ระดับเสียงและความถี่ของเสียง เมื่อเราได้ยินจะมีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนครับมาดูแหล่งกำเนิดเสียงก่อนครับ เวลาเราหายใจครับปกติครับ เราก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้วเนาะ ซึ่งการหายใจของคนปกติจะอยู่ในช่วง สิบ เดซิเบล หรือระดับความเข้มเสียงครับ จะมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับ แต่ถ้าเรามีการกระซิบกันเกิดขึ้นเนี่ย เสียงที่เราได้ยินครับ ก็จะมากกว่าการหายใจนิดนึงครับ ขึ้นมาหน่อยก็คือ สามสิบ เดซิเบล นั่นเอง ก็เป็นเสียงที่ค่อนข้างเงียบมากเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราคุยกันปกติครับ เสียงก็จะมีการเพิ่มขึ้นครับ หกสิบ เดซิเบล เอ๊ะ คุณครูรู้ได้ไงว่าเสียงมีค่าเท่าไหร่ทำไมดีครับ เราก็มีเครื่องวัดครับ เราเรียกว่า Sound of Level Meter ก็คือเครื่องวัดระดับเสียงนั่นเอง ดูรูปทางขวา เออ ดูรูปด้านหัวครูเห็นไหมครับ นั่นคือแบบนี้ ปรากฏว่า อ้าว ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีความมีความดังของเสียงเพิ่มขึ้น ระดับความเข้มเสียงก็ต้องมีค่าเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน นักเรียนจะพบว่าเออโรงงานทั่วไป เครื่องเสียงสเตอริโอเป็นไงครับ เครื่องตัดหญ้าโอ้โหมีความดังมากนะครับ ทีนี้ถ้าดังประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เดซิเบล เราก็บอกว่าเออ มันก็มีความดังจริงๆเหมือนคล้ายๆกับการตะโกนแล้วทีนี้ครับถ้าเราฟังบ่อยๆฟังนานๆนะครับจะพบว่าหูของเรานั้นจะเริ่มรู้สึกอื้อๆแล้วก็มีการได้ยินที่ค่อนข้างน้อยลงเออแต่ก็ยังได้ยินอยู่นะแต่ประสิทธิภาพน้อยลงนั่นเองแต่ถ้าหูของเราครับไปอยู่ในบริเวณที่มีแหล่งกำเนิดเสียงที่แบบดังมากๆแบบหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเดซิเบลตรงนั้นครับเราจะเริ่มรู้สึกว่าหูของเราไม่สบายแล้วนะครับก็คืออะไรครับอาจจะมีการปวดหูก็ได้เหมือนกันซึ่งถ้าเราได้รับบริเวณนั้นนานๆนะครับอาจจะทำให้หูเราดับได้เช่นกันหรืออาจจะไม่ได้ยินอีกเลยเนาะนักเรียนครับในส่วนตรงนี้เองอ่ะคุณครูแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าระดับความเข้มเสียงสามารถหาได้จากอะไรนะครับระดับความเข้มเสียงครับหรือว่าความดังของเสียงสามารถหาได้จากสมการนี้เลยนะครับเป็นสมการลอการิทึมนะครับก็คือ b ห้อยละ <laughs> b ห้อยหางนะครับหรือว่า บีต้าครับเท่ากับสิบ log i ส่วนด้วย i ศูนย์คุณครู b คืออะไรอ่ะ b ตรงนี้ขออนุญาตเรียก b นะครับ b ห้อยหางหรือ บีต้าเนี่ยมันก็คือระดับเสียงนั่นเองจะมีหน่วยเป็นเดซิเบลครับนี่หน่วยเป็นเดซิเบล นะครับสำหรับ I ก็คือความเข้มเสียงที่เราสนใจนะตรงนั้นนะครับก็คือมีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรอยู่แล้วนะครับ I ศูนย์ก็คือความเข้มเสียงที่เราอ้างอิงหรือพูดง่ายๆก็คือความเข้มเสียงที่เราได้ยินน้อยที่สุดใช่ไหมสิบกำลังลบสิบสองนั่นเองทีนี้ครับในส่วนของสมการเนี่ยมันมีค่าล็อกเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพูดถึงค่าล็อกก็ต้องให้พื้นฐานนิดนึงครับเราบอกว่าอ่าล็อกสิบครับล็อกสิบนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่ง โอเคไหมล็อกสิบมีค่าเท่ากับหนึ่งครับแต่สมการแล้วล็อกทั่วๆอ่าเกี่ยวกับเรื่องล็อกทั่วๆไปครับคือล็อก อะไรครับ m กำลัง x เนี่ยเราสามารถเอา x กระแทกลงมาได้จะกลายเป็น x log m แบบนี้ก็ได้เช่นกันเพราะนั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าครูบอกว่าเอาล็อกสิบกำลังแปดนะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับกระแทกแปดลงมา ก็ได้เป็นแปดล็อกสิบซึ่งล็อกสิบมีค่าเท่ากับอะไรนะ มีค่าเท่ากับหนึ่งก็จะกลายเป็นล็อกสิบกำลังแปดมีค่าเท่ากับแปดอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือถ้าโจทย์กำหนดว่าคุณครูครับ ล็อก x เท่ากับล็อก y อ่ะถ้าเขากำหนดมาให้แบบนี้ล่ะทำไงดีครับเราก็ติดต่างได้เลยครับ x ก็ต้องมีค่าเท่ากับ y นั่นเอง ถูกไหมครับถ้าล็อก x เท่ากับ y จริงๆนะ x ก็ต้องเท่ากับ y เช่นกัน นะโอเคนะครับนักเรียนครับเดี๋ยวมาดูว่า โจทย์เป็นไงบ้างนี่มาแล้วบอกปุ๊บมาปั๊บเลยจงหาระดับความเข้มเสียงณจุดซึ่งมีค่าความเข้มเสียงเป็นหนึ่งคูณสิบกำลังลบเจ็ดวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คืออ้าวแอบเห็นทางขวาครับอะไรครับแอบบอกนะครับสมการครับสมการอะไรเอ่ย ระดับความเข้มเสียงครับระดับความดังเสียงครับนั่นคือเท่ากับ สิบ ล็อก I ส่วนด้วย I ศูนย์นะครับแอบแทนค่าครับ สิบ ล็อก I ก็คือสิ่งที่เราสนใจครับก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบเจ็ดขออนุญาตเขียนสิบกำลังลบเจ็ด I ศูนย์ก็คือสิบกำลังลบสิบสองนะครับย้ายขึ้นไปใช่ไหมนักเรียนครับเราก็จะกลายเป็นสิบ ล็อก สิบกำลังห้าทีนี้เดี๋ยวเรากระแทกห้าไปไว้ข้างหน้าก็จะกลายเป็นห้าคูณสิบกลายเป็นห้าสิบล็อกสิบใช่ไหม อันนี้คือเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นระดับความดังเสียงระดับความเข้มเสียงก็จะกลายเป็น ห้าสิบเดซิเบลนี่คือ คำตอบนะครับเห็นไหมว่าในการคำนวณนั้นก็ใช้พื้นฐานล็อกนิดเดียวเองนะ นักเรียนครับมาดูต่อไปเลยนะครับระดับเสียงครับกับความถี่ของเสียงที่เราได้ยินนั้นถ้าดูรูปภาพนี้ก็จะงงๆนั่นคืออะไรครับกราฟนี้ครับเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างระดับเสียงที่มนุษย์นั้นได้ยินในช่วงความถี่ต่างๆเขาบอกว่าถ้ามนุษย์ได้ยินในช่วงความถี่ในที่นี้ครับเดี๋ยวใช้สีแดงก่อนช่วงความถี่ประมาณอ่ะตัวนี้กันครับ ประมาณ สองพัน เฮิรตซ์นะครับระดับเสียงที่เราเริ่มได้ยินก็คือช่วงศูนย์เดซิเบลนะครับพอไต่ขึ้นไปปุ๊บณตำแหน่งนี้ครับจะถึงที่อะไรครับหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลนั่นก็คือเสียงที่เราได้ยินศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลนะครับแต่ถ้าเสียงนั้นมีความถี่เปลี่ยนแปลงไปครับระดับเสียงที่เราได้ยินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเพราะฉะนั้นในที่นี้ครับถ้าควสมมุติว่าเป็นอ่าหนึ่งร้อยเฮิรตซ์ หนึ่งร้อยเฮิรตซ์ตรงนี้แล้วกัน เสียงที่เริ่มได้ยินก็คือประมาณสี่สิบเดซิเบลเห็นไหมสี่สิบเดซิเบล แล้วก็เสียงที่ได้ยินมากสุดก็ประมาณนี้นะครับอ่าเท่าไหร่ดี อ่าประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเดซิเบล โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีส่วนในช่วงของขีดเริ่ม เปลี่ยนการได้ยินจนถึงอะไรครับขีดเริ่มของความเจ็บปวดการได้ยินแล้วคือถ้ามากกว่านี้เรารู้สึกว่าเจ็บปวดแล้ว นะครับเนาะได้นะครับในส่วนของตรงนี้ความถี่เปลี่ยนนะครับระดับความเข้มของเสียงที่ได้ยินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป ต่อมาครับเรามาดูอีกกราฟหนึ่งครับเป็นกราฟแสดงความถี่เสียงของสัตว์ของมนุษย์ <coughs> ที่ได้ยินแล้วก็ได้ส่งเสียงออกไปและที่นี้ครับเดี๋ยวจะ concentrate ที่มนุษย์ก่อนนะครับขยายใหญ่ก่อนนี่ มนุษย์ครับก็จะมีการผลิตเสียงเนาะในช่วงความถี่เท่าไหร่ครับนี่ครับ หนึ่งร้อยถึง แปดร้อยเอ่อ แปดพัน เฮิรตซ์นะครับแต่เสียงที่มนุษย์ได้ยินก็คืออยู่ในช่วงระหว่างนี่ไงยี่สิบจนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นั่นเองทีนี้มาดูใครอีกครับมาดูสุนัขครับ <coughs> สุนัขครับผลิตเสียงนะครับได้อยู่ในช่วงระหว่าง สี่ร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแต่เสียงที่สุนัขนั้นสามารถได้ยินก็คืออยู่ในช่วง สิบห้า จนถึง ห้าหมื่น เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะครับ <coughs> มาดูค้างคาวครับที่ใช้เสียงนั้นออกหากินนะครับ ช่วงของค้างคาวก็คือช่วง ที่เขาเปล่งเสียงได้คือ หนึ่งหมื่น เฮิร์ตซ์ครับถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับ แต่สิ่งที่เขาอะไรครับ ช่วงความถี่ที่เขาได้ยินก็คืออยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เฮิร์ตซ์เช่นกัน เห็นไหมครับว่ามนุษย์และสัตว์นั้นก็จะมีค่าการได้ยินแล้วก็การเปล่งเสียงของมันแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าพูดถึงระดับสูงต่ำของเสียงนั้นเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการได้ยินของเราครับ เวลาเราฟังเพลง เวลาเราได้ยินเสียงดนตรี เราได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงการพูดคุย บางคนแบบว่าเฮ้ยเสียงดัง เฮ้ยเสียงเบา บางคนบอกว่านั่นคือเสียงแหลม เนี่ยเสียงทุ้มจังเลยอ่ะ การบอกแบบนั้นครับ มันสามารถอธิบายได้ในส่วนของเรื่องของความถี่ และก็เรื่องของค่าแอมพลิจูดได้นะครับ มาดูก่อนครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของความถี่ ความถี่สูง เสียงก็จะสูงตาม ซึ่งเสียงสูงในนี้เราจะเรียกว่าเสียงแหลมนะครับ แต่ถ้าความถี่ต่ำ เสียงก็จะต่ำตาม เราจะเรียกว่าเสียงทุ้มนั่นเอง เช่น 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 สวัสดีครับ เนี่ยคือเสียงแหลม แต่บอกว่าสวัสดีครับ เนี่ยเสียงต่ำก็คือเสียงทุ้มนะครับ แต่ถ้าเราจะพูดถึงความดังความเบาครับ เราจะนึกถึงค่าแอมพลิจูดนั่นเอง แอมพลิจูดสูงนะครับ เสียงมันจะดังมาก แต่ถ้าแอมพลิจูดต่ำนะครับ เสียงก็จะเบานะครับ โอเคไหมครับ คุณภาพของเสียงครับ ในที่นี้ครับ แล้วเราจะมายกตัวอย่างนะครับ เครื่องดนตรีสองชนิดนะครับ ก็คือเปียโนกับขลุ่ย สังเกตไหม เปียโนกับขลุ่ยครับ เขาเล่นดนตรีโน้ตเดียวกันครับ และมีความถี่เท่ากัน แต่หูของเรานั้นสามารถแยกเสียงเปียโนก็ได้ เสียงขลุ่ยก็ได้ เอ๊ะ เหตุผลแบบนี้เป็นไปได้ไงครับ เพราะว่าอะไรครับ ดนตรีแต่ละชนิดครับ จะมีคุณภาพของเสียงที่แตกต่างกันไปเนาะ เครื่องดนตรีครับ ถ้าเล่นตัวโน้ตตัวโน้ตหนึ่งครับ เสียงดนตรีนั้นก็จะมีการผลิตเสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโด นักเรียนจะพบว่าไอ้โดแรกอ่ะ เราจะเรียกว่าเสียงมูลฐานหรือว่าฮาร์โมนิกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีความถี่ประมาณ สองร้อยห้าสิบหก เฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าเราพูดว่าโดเรมีฟาซอลลาทีโด ไอ้โดถัดไปอ่ะ เราจะเรียกว่าฮาร์โมนิกที่สองครับ หรือเราเรียกว่าเสียงคู่แปดก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเสียงที่แปดนะครับ ความถี่ก็จะคูณสองไปจาก สองร้อยห้าสิบหก คูณสอง กลายเป็น ห้าร้อยสิบสอง ถัดไปอีกก็จะกลายเป็นฮาร์โมนิกที่สาม ถัดไปอีกก็จะกลายเป็นฮาร์โมนิกสี่ พูดง่ายๆก็คือโดถึงโด โดถึงโด โดถึงโด ความถี่ก็จะคูณสองเท่าไปเรื่อยๆนะครับ นักเรียน โอเคไหม อ๋อ โลโลเห็นรูปภาพไหมโลโลคืออะไรครับเมื่อกี้ถ้าครูอ๊อดพูดตะโกนเสียงดังๆนะครับเราก็จะบอกว่าโอ้ยน่ารำคาญนะครับมลพิษของเสียงครับแน่นอนครับเราไม่สามารถที่จะหนีมลพิษของเสียงได้เพราะว่ามันก็อยู่รอบๆตัวเราด้วยเหมือนกันเมื่อเราไปอยู่ใกล้บริเวณที่มีการสร้างบ้านใหม่ครับมีการตอกเสาเข็มหรือไปอยู่ในโรงงานที่มีเครื่องจักรใหญ่ๆครับเสียงพวกนี้ครับมันจะมีเสียงค่อนข้างดังครับหรือเสียงมีความถี่สูงมากๆอ่าเราจะรู้สึกว่า เกิดการปวดหูไม่อยากฟังแล้วก็รู้สึกรำคาญเสียงแบบนี้เราจะเรียกว่าเสียง noise ครับหรือว่าเสียงที่ถูกรบกวน นะครับ มลพิษของเสียงตรงนี้ครับทางองค์การอนามัยโลกก็เลยได้กำหนดเกี่ยวกับเรื่องของเสียงที่เป็นอันตรายครับไม่ควรเกิน แปดสิบห้า เดซิเบล แต่ถ้าเสียงนั้นมีความดังมากกว่า แปดสิบห้า เดซิเบล ขึ้นไปหรือพูดง่ายๆคือ แปดสิบห้า เดซิเบล อ่ะใช้ระยะเวลาประมาณ แปด ชั่วโมงเนี่ยเสียงตรงนั้นครับมันอาจจะทำให้หูของเรานั้นประสิทธิภาพเสื่อมก็ได้เหมือนกันเอ๊ะแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันไหมนะนักเรียนครับถ้าเราอยากจะป้องกันหนึ่งครับจะต้องไปป้องกันที่ แหล่งกำเนิดของเสียงเลยนั่นก็คือพวกเครื่องจักรเอ่ยหรืออะไรเอ่ยที่มันมีเสียงดังๆวิธีการป้องกันก็คือไปปิดมันซะ <laughs> ปิดไม่ได้ครับก็คือไปล้อมรอบมันหรือแม้กระทั่งอะไรครับเอาอุปกรณ์อะไรครับไปช่วย support ไปช่วยซับเสียงตรงนั้นก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าปิดแล้วมันยังดังอยู่ทำไงดีอ่ะอีกวิธีการหนึ่งครับเราก็ออกมาข้างนอกซะใช่ไหมออกมาไกลๆหรือถ้าเราอยู่ในบ้านครับปรากฏว่าบ้านของเราอ่ะมันอยู่ใกล้กับถนนเอ๊ะเสียงรถมันผ่านไปผ่านมาดังมากเราก็สามารถควบคุมเสียงได้โดยที่อะไรครับเอาต้นไม้มาปลูกไว้บริเวณริมถนนบริเวณหน้าบ้านเราหรือกั้นห้องกระจกก็ได้เหมือนกันก็สามารถช่วยควบคุมเสียงได้แต่ถ้าแบบเฮ้ยควบคุมแล้วทำแบบนี้แล้วเสียงยังดังอยู่ทำไงดีครับอีกวิธีการหนึ่งครับควบคุมอะไรไม่ได้ก็ควบคุมที่ตัวเราเองครับใช้อุปกรณ์ในการป้องกันเสียงก็คือใช้ earmuff นะครับปิดไว้ครับหรือใช้ earplug ก็ได้เหมือนกันครับตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดระดับความดังของเสียงได้นิดนึงนะครับเห็นไหมครับว่าในส่วนของเรื่องของการได้ยินนะครับการป้องกันนะครับต่างๆนานาของเสียงทั้งหมดเนี่ยมันก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์เกี่ยวกับเสียงนะครับเห็นไหมครับว่าฟิสิกส์ไม่ยาก บ๊ายบาย